สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 789 ลาสเวกัสนะครับพบกับพี่กล้วยเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเล่นเกมหงอคงกันนะครับผม ทุนที่300 บาทเนาะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ300ผมก็จะเบ็ดที่3 บาทนะครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเกมกันเลยนะครับ วิ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆครับผม ไปกันต่อครับ ยังไงครับผม scatter อีกหนึ่งตัวยังไงครับยังไงยังไงแค่หนึ่งตัวหนึ่งตัว อุ้ย โอ้ย อะไรกันครับเนี่ยนึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะทุกคนทีแรกโหเหมือนเลยไปนะครับแต่ยังมีข้างบนอีกหนึ่งตัวนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูหมุนฟรี8รอบกันนะครับ ต้องสะสมวายนะครับผม สวยครับไม่หนึ่งตัวครับ ไปกันต่อครับ ขอวายอีกหนึ่งตัวขอวายอีกหนึ่งตัว ยังไงขอวายอีกหนึ่งตัวครับ สวยครับ นั่นแหละครับผม ต้องได้วายครบ3ตัวนะครับแล้วมันจะเปลี่ยนตัวละครให้เรานะครับ สวยครับไปต่อครับขอวาย วายมาไหมขอวายครับผม สวยอีกหนึ่งตัว อีก2ตัวครับรอบสุดท้ายแล้วขอวายอีก2ตัว ขอวายอีก2ตัวมาไหม ไม่มานะ โอเคครับผมหมุนฟรี10ครั้งนะครับได้มา13บาท อะไรกันครับเนี่ย เข้าฟรีเกมอย่างเร็วนะครับผมจะจ่ายมา13บาทนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ ไปครับ ไปกันต่อยาวๆครับผมทุน300บาทจะได้กี่บาทครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุนน้อยก็เสี่ยวได้นะทุกคนยังไงครับผม หมุนซ้ำครับผม ตัวอะไรจ่ายครับ ก๋วยเจ๋ง จ่ายครับผมรอบนี้ ก๋วยเจ๋งจ่ายรอบนี้มากี่บาทเดี๋ยวมาดูกันเลยนะทุกคน ไม่ต้องเข้าแล้วครับผมฟรีเกม หน้าเกมจ่ายเยอะกว่านะทุกคนโอเคครับไปกันต่อครับ ทุน300จะได้กี่บาทเนาะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะ สวยครับ scatter อีกหนึ่งตัว เข้ารอบนี้ถ้าเข้ารอบนี้ขอใจหนักๆหน่อยนะครับทุกคนสวยหยุดนั่นแหละครับผม ส้มหยุดส้มหยุดโอเคนะครับผมหมุนฟรี8ครั้งเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จ่ายหน่อยครับผมรอบนี้เข้าฟรีเกมมาต้องจ่ายด้วยนะครับ สวยครับผมหนึ่งตัวละครสำเร็จแล้วครับ พระสันท่านจังยังไงปุ๊บ เก็บไปก่อนนะครับ33 บาทขอวายครับขอวายแบบเน้นๆมาตัวเดียวนะครับผมสันทั้งจัง ขอวายอีก3ตัววายอีก3ตัว โอเคครับเหลืออีก2ตัวนะ อีก2ตัวจะได้ไหมอีก1ตัว ไปกันต่อครับผมเหลืออีก1ตัวนะทุกคน เหลืออีก1ตัวสวยครับผม ไซอิ๋วสวยครับผมไซอิ๋วมาอีก1ตัวละครแล้วนะครับ ตือป้วยไก่สวยครับเหลืออีก2วายนะครับ วายสวยครับ ถ้าครบ4ตัวนี้จ่ายกันหนักๆเลยทีเดียวนะครับผมเกมนี้ วาย วายมาหน่อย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 มาไหม รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วยังไงรอบสุดท้ายแล้ววายมาไหมขอวายขอวายสวยครับผมทุกคนสวยครับ ตือป้วยไก่ เดี๋ยวก๋วยเจ๋งอีก1ตัวนะครับทุกคน สวยครับ เต็มแผงเกือบเต็มแผงครับผมรอบนี้ เดี๋ยวมาดูเงินรางวัลรอบนี้กันนะครับว่าจะได้กี่บาทนะ119 บาทโอเคไปกันต่อเลยครับ เหลือไว้อีก3ตัวจะได้ไหมทุกคน เหลืออีก1หมุนน่าจะไม่ได้นะครับน่าจะไม่เข้าแล้วนะครับ น่าจะไม่เข้าแล้วนะครับผม โอเคนะครับฟรีเกมรอบนี้ รับเงินรางวัลรวมไป262 บาทก็โอเคครับ ถ้าเข้าอีกตัวนึงนี่แบบจ่ายกันหนักๆเลยทีเดียวนะครับ ไปกันต่อนะ เฮ้ยอะไร เพิ่งจะเข้าไปยังไงเพิ่งจะเข้าไปเองนะทุกคน อะไรกันครับเนี่ยโหเพิ่งจะเข้าไปเอง บอกจะเข้าก็เข้ากันง่ายๆเลยทีเดียว ไปครับ สวยไปกันต่อยาวๆครับผมรอบนี้ ไปกันต่อยาวๆนะ คลิปนี้ก็สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ขอเต็มๆสักโอ้โหรอบนี้ เข้าฟรีเกมรอบนี้ ยังไงครับสวย ยังมีโอกาสไปต่อนะทุกคนเหลืออีก2ตานะ เหลืออีก2หมุนนะครับ วายมาไหม วายมา2ตัวนี้สวยเลยนะโอ้ยวายมา3ครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย รอบสุดท้ายวายเข้าอีก3ตัวสวยครับ สวย โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยนึกว่าจะจบไปแล้วนะครับทีแรก ยังไงต่อครับ รอบสุดท้ายยังไงต่อ จบจริงๆแล้วนะครับผมรอบนี้ โอเคนะครับรอบนี้ก็ได้มาที่50 บาทนะครับทุกคน ทุน300นะครับโอ้ยได้กำไร300 บาทเดี๋ยวขอไปเพิ่มเบ็ดสักหน่อยครับ ขอเบ็ดวัดเลยแล้วกันนะครับเบ็ดที่10 บาทแล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับจะหมูหรือจะจ่าไปครับ ไปครับผม ไปครับ ยังไงครับ อีกแค่หนึ่งตัวยังไง ยังไงครับอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวมาไหมมาไหมสวยครับผมทุกคน เดี๋ยวมาดูรอบนี้กันครับว่าจะจ่ายกี่บาทนะครับ มาดูกันนะครับรอบนี้จ่ายกี่บาท เบ็ด10 บาทจะจ่ายกี่บาทนะครับผมรอบนี้ สวยครับหูยวายมาแบบนี้ก็สวยที่ครับ คูณอีก2ครับเป็น8หมุนสวยครับ รอบนี้ขอแบบเน้นๆนะฮะขอแบบเน้นๆหน่อยครับผมรอบนี้ เข้ามาหลายตาแล้วไม่ค่อยจ่ายเลยนะครับผมรอบนี้ขอแบบเน้นๆหน่อยนะสวยครับหูยวายมาแบบนี้ คูณกันยาวๆไปครับผมอีก8หมุนครับ ขอว่ายอีก1ตัวแค่นั้น สวยครับผมสะสมเงินรางวัลไปก่อนนะครับขอไว้แค่1ตัวสวยครับ สวยครับทุกคน โอ้ยรับไป220 บาทนะครับ อีก7หมุนนะ สวยครับผมโอ้ยรอบนี้ ขยับเบ็ด10 บาทโอ้ย รู้เรื่องเลยครับผมทุกคน ไปต่อครับ สวยขอไว้แค่2ตัวครับรู้เรื่องเลยนะ วายมาอีก2ตัวนี้จบเลยนะทุกคน สวยครับเหลืออีก1ตัว สวยครับผมรอบนี้รับไป215บาทก่อนนะครับขอไว้อีกหนึ่งตัวนะขอไว้อีกหนึ่งตัว ยังไงครับอีกแค่หนึ่งตัวสวยครับทุกคน สวยครับครบทุกตัวครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะคูณให้เรา ยังไง มาดูกันเลยนะครับผม สวย สวยครับผมรอบนี้375บาทเหลืออีก3หมุนนะครับผม ไปครับผมรออะไรครับ ไปต่อครับ โอเคไปต่อครับทุกคน สวยครับผม552บาทครับไปกันต่อเลยครับไปกันแบบรีบๆไปกันแบบรีบๆเลยครับผม สวยครับหมุนสุดท้าย246บาทเดี๋ยวมาดูเงินรางวัลรวมกันนะครับรอบนี้ จากการหมุนฟรีทั้งหมด16หมุนนะครับได้เงินรางวัลมาที่ 2,475 บาทนะทุกคน โอเคเลยทีเดียวนะครับ ทุน300โอ้โห 3,110 บาท ไปสิครับผมรออะไรครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้ทีมงานพี่กล้วยกันด้วยนะ